ที่จริงเราก็เริ่มมาจากความเชื่อก่อนหลวงตาเคยไปอยู่ถ้ำทีละปีสองปีสามปีไปอยู่คนเดียวไงได้อะไรบอก ได้รู้จักความโง่ของตัวเอง ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ถ้ำเลยไง <laughs> ก่อนก่อนจะฉลาดมันต้องโง่ก่อนก่อนจะจะถูกมันก็ผิดก่อน นั่นคือการเรียนรู้อาจารย์องค์หนึ่งเนี่ยไปอยู่ประจำพรรษาด้วยกันท่านไม่นอนสามเดือนอย่างเงี้ยท่านไม่นอนคือไม่ให้หลังแตะพื้นเลยสามเดือนในเวลาสามเดือนในพรรษาอย่างเงี้ยนี่คือกรรมฐานก็เลยพูดถึงเรื่องพระกรรมฐานรุ่นเก่า บังเอิญหลวงตาก็ถือว่าเป็นรุ่นเก่าเหมือนกัน หรือรุ่นกลางเก่ากลางใหม่ก็ได้ ก็เลยเล่าเรื่องให้พระกรรมฐานที่เข้ามารุ่นใหม่ๆฟัง เวลาเราเดินเนี่ย เราเดินวันหนึ่งเนี่ยเราเดินหลายกิโล เดินทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย ทำไมต้องเดินก็เพราะกูไม่รู้ ทุกวันนี้กูรู้กูเลยไม่เดินไง มันเหนื่อย เห็นครูบาอาจารย์บอกเดินเราก็เดินเดินไปแล้วพอเรารู้ว่าโอ้มันเหนื่อยกูก็เลิกเดิน ก็แค่นั้น เพราะเราไปเดินมากๆเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่มีจุดหมายนะ เดินตั้งแต่เช้าสันเสร็จเนี่ยทั้งวัน กลางคืนก็เดินต่อตีหนึ่งตีสองยังไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยมันจะได้ขันติได้กำลังใจไงว่าเราทำได้เรามีความขันติมีความอดทน มีความศรัทธาบวกเข้าไปด้วย เราหวังสติปัญญา